มั่ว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  พี่น้อง แถวเนี้ยมั่วที่สุด นี่ก็ อะไรนะ อะไรนะเขาเรียก มะขวิดนะ <laughs> มะขวิด แถวเนี้ยทั้งแถวเลยนะพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ย ผมปลูกเขาเรียกอะไรนะ ผมปลูกไอ้ หมากเตี้ยหมากเตี้ยเนี่ย ทั้งหมดอ่ะผมซื้อมาทั้งหมดอ่ะยี่สิบห้าต้น ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าต้น มันทยอยตายตายตายมันก็เลยมั่วเลยนะพี่น้อง ทีแรกผมจะปลูกหมากเตี้ยเนี่ยให้มันมองเป็นแถวไปนี่เลย สุดท้ายแล้งที่ผ่านมาเนี่ย โคนมันเน่านะร้อนจัด ผมก็เลย เอาต้นไม้ที่มีเพาะไว้นะมามามาเอามาแซมมาแซมเพราะ ไม่ซื้อมาปลูกก็แหละมันเหลืออยู่มันเหลืออยู่ประมาณห้าหกต้นเอาแค่นั้นเนี่ยผมก็คิดงั้นนะ ก็เลยปลูกมันมั่วไปหมดเลยนะพี่น้องปลูกมันมั่วไปหมดเลย ปลูกมันมั่วไปหมดเลย มะขวิด นี่มะขวิด นี่ละมุดนะ ละมุด ละมุด นี่ก็ละมุด พี่น้อง เอามาลงมั่วไปหมดละมันจะกลายเป็นสับ สัพพะอาหารอะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่น่าจะตาย แต่มันก็แตกตาเนี่ยผมว่ามันจะตายแน่เลย ซื้อมาจาก ไอ้ร้านตลาดที่มันส่งมาเนี่ยนะมันต้นมันมาถึงบ้านเรานะมันช้ำขนาด ดูไม่ได้เลย ไอ้นี่ไอ้นี่ หมากเตี้ย ไอ้นี่โคนมันใหญ่ละรอดตายแน่อย่างเงี้ย รอดตาย มั่วหมดอะพี่น้องแถวนี้คือแถวมั่วนะ ไอ้นี้ก็ อะไรนะ ลำไยคริสตัลลำไยคริสตัล ลำไยคริสตัล อันนี้ก็ลำไยคริสตัลซื้อมาสามตายไปหนึ่งเหลือสองนะพี่น้อง แต่น่าจะรอดมันแตกใบสวยมากน่าจะรอด เนี่ยคือแถวหมากเตี้ยทั้งหมดเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งตายไปนะต้นหมากเตี้ยนะพี่น้อง ไอ้นี่ อะโวคาโดพี่น้องเพาะเองนะนี่ อันนี้ผมเพาะไว้เพาะเองเอามาลง เอามาลง ไอ้นี่ก็ต้องหาต้องหามาเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่ามันแตกขึ้นมาใบเดียวผมว่ามันจะต้องตายนี่มันก็หมากเตี้ยนะพี่น้องนี่หมากเตี้ย หมากเตี้ย ไอ้ที่มันรอดมันไอ้ที่มันรอดมันดูสภาพดีเลยนะพี่น้อง ภาพดีเลยมันใหญ่อะใหญ่ มันรอด ไอ้นี่ก็หมากเตี้ย ไอ้นี่ก็รอดนะพี่น้องเพราะมันดำแล้วมันน่าจะรอดแล้วแหละ ไอ้นี่ตาย ก็เลยเอาไอ้นี่มามาปลูก มาปลูก มาขวิด อันนี้ก็มะขวิดนะพี่น้อง มะขวิดมีสี่ต้น ไอ้นี่มาฉีดยาไม่ทันนะ ไอ้โจไดมัน ยิเมโจไดมันกินกุดหมดเลยนะพี่น้องกินไม่เหลือเหลือแต่ก้านนะแต่มันไม่ตายหรอกแต่มัน กินเกลี้ยงเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็ หมากเตี้ยหมากเตี้ยอันนี้ก็รอดละ แล้วก็เหลือนู่นอีก หนึ่งสองสาม สามต้น เหลืออยู่ หกต้นนะพี่น้องเหลืออยู่ทั้งหมดหกต้น อันนี้ก็ อะโวคาโด อันนี้มันตายพี่น้องเนี่ย มันตายมันเป็นอย่างเงี้ยพี่น้อง โคนมันเน่าโคนมันเน่า ร้อนแล้วอุโคนเน่าตาย นี่เอาไอ้นี่มาเปลี่ยน อันนี้เขาว่า แถวนี้แถว ดับเบิลมั่วเลยนะพี่น้อง ไม่ได้เป็นตามที่คิดเลยผิดหมดทุกอย่างเลยล่ะพี่น้อง มันกลายเป็นแถวที่มี สารพัดต้นไม้เลยแหละพี่น้องเอ้ย